พบกับผมจันสอนลุยแหลก
นี่ครับท่านผู้ชม เหมือนกับท่านฤาษีแก ท่านกำลัง นั่งสมาธิ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมจันสอนลุยแหลกนะครับ
เจ เอ็น อารมณ์ดีนะครับ
ครับผมวันนี้ก็มากับชายอารมณ์ดีนะครับแกท่านผู้ชมอ่าเมื่อประมาณหลายวันที่ผ่านมานะ ผมกับชายอารมณ์ดีนะมีโอกาสได้พบท่านฤาษีนะครับแต่ว่าเราเนี่ย อ่าไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปคุยกับท่านนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนั้นเราเนี่ยมาสำรวจป่านะครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นช่วงเวลา ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วก็จะมืดแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านก็เลยได้เตือนเราว่าให้เราเนี่ยรีบกลับบ้านนะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่ในป่าลึกเนี่ยมันอันตรายนะครับท่านผู้ชมท่านก็เลยได้มาเตือนเราแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวเรานั้นจะมาหาท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเนี่ยโดนเตือนสองครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่อาจครั้งที่สองเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นรางที่ไม่ดีนะครับที่เราไปนั่งบนห้างแล้วห้างเนี่ยหักนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราก็จะตามหาท่านฤาษีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านเนี่ยอยากบอกอยากพูดอะไรกับเรานะครับท่านผู้ชมหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมจันสอนลุยแหลกแล้วก็ชัยอารมณ์ดีนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรานั้นจะเดินทางกันต่อแล้วครับท่านผู้ชม
Let's go.
ตอนนี้เราก็ จะเดินเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งท่านฤาษีนะ ท่านก็ จะอยู่ ตามถ้ำนะครับท่านผู้ชมหรือว่าโขดหินใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม
ก็
ตอนนี้ฝนก็ ตกลงมาแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ตั้ง
ซึ่งทางที่เราไปนี่ก็ค่อนข้างที่จะอันตราย เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่า อืม นี่นะครับทางที่เราขึ้นไปก็ จะชันอย่างนี้แหละนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเราเนี่ย ได้มีโอกาสได้เจอ ท่านฤาษีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราก็ต้องระวังเถาวัลย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ติดเลย ทางที่เราไปนี่ก็ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเราเนี่ย ต้องเดินเข้าไปทางไหน ถูกว่าเจนทางนี้
ฮะ
ถูกป่ะ
ตรงกลางแต่ว่าเราไปอีกตรง
ทางไหน
นี้
ไปเลย เอาขึ้นมาทางนี้
ใช่
ไม่มีทางอ่ะดิ
แต่ว่าแต่ก่อนตรงนี้หน้าปลาเยอะมากๆเลย
อืม
เยอะด้วย
เนี่ยท่านจะใส่อยู่ตามโขดหินใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม
อาจารย์ เราแค่มาดูว่าตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถข้ามน้ำเนี่ยได้หรือเปล่าแต่ว่าน้ำขึ้นสูงมากเลยแล้วก็
ไป อืม
เยอะมากครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำเลยนะครับ
ไป
โอเค
เพราะช่วงนี้ฝนตกด้วยนะ เลยทำให้น้ำเนี่ย ไหลแรงเลยนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยไม่สามารถที่จะได้ครับเดี๋ยวเราจะไปที่
อืม แล้วผมเนี่ย อ่าไปผิดเส้นทางนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ผิดหรอกนะครับแต่ว่าไปทางที่มันลำบากกว่าครับท่านผู้ชม ใกล้ถึงอย่างเจ นี่นะครับท่านผู้ชม เราก็ได้เดินเข้ามาอีกทางหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งทางก็ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับท่านผู้ชม
แต่ได้ยินเสียงอะไรปะ
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียงอะไร
อะไรนะเพื่อน
ไป
แต่เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ลงมาจากข้างล่างนะ
แต่ก่อนที่จะได้ยินเสียงมันมันเป็นเสียงลมก่อนนะ
ใช่
นะ
คือ มีคลิป
มีเสียงลมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้ยินเสียง เจนำไปก่อนเลยปะ เพราะไม่เคยมาเหมือนกัน
ได้ยินเสียงอะไร
เสียงอะไร
ไม่รู้ลงน้ำมาเห็นปะ
น่ะ
ไม่เห็น
ได้ยินเสียงน้ำเนี่ย
เสียงอะไร แต่ว่าท่านเนี่ยเขาฝันหลายคนเลยนะบอกว่าไม่ต้องมารบกวนหรือว่าไม่ต้องมาหาอีก
ใช่ใช่
เจอแล้ว เจอแล้วแวบ
หืม เฮ้ยเจ๊
ไม่รู้ใช่พระฤาษีหรือเปล่านะ
เนี่ยครับ ใครนั่งอยู่บนโขดหินนู่นนะ อ๋อ นี่
หน่อไม้
ช่วงนี้หน่อไม้ก็ออกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่หน่อไม้ออกแล้วพี่ ไม่รู้มีกี่หน่อนะ
ไม่กินหรอ ฮะ
นั่น
ฮะ
พระฤาษี
ไหน ใช่ไหมเจนใช่ เฮ้ยนี่ไง
เจอไหมพี่ท่านฤาษี
ท่านผู้ชม นี่นะครับท่านฤาษีนั่งสมาธิอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็เห็นท่านแล้วนะครับท่านผู้ชม
ท่านฤาษีของเรา นั่งสมาธินี่
ใช่ เหมือนว่าท่าน
อืม
ไปได้ไหมเจ๊ ทางที่เราไปก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับท่านผู้ชม
โอ้ย
ที่ท่านนั่งสมาธิอยู่นะครับท่านผู้ชม
ว่าท่านฤาษีอยู่ทำไม่ได้นะ
นี่ครับท่านผู้ชม เหมือนกับท่านฤาษีแก ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่นะครับ คือแบบไม่ขยับเลยนะครับท่านผู้ชม
แรงมาก
เหมือนท่านเนี่ย
แต่ว่าท่านเนี่ยอยู่ในถ้ำไม่ได้นะพี่
กำลังจะบอกเลยนะ
เพราะว่าน้ำมันแรง
ฝนเนี่ยได้ตกลงมานะครับทำให้
น้ำเข้าไม่ได้
ท่านฤาษีนะครับ
น้ำ
ไม่สามารถที่จะอยู่ในถ้ำได้นะครับ ท่านก็เลยออกมานั่งบนโขดหินนะครับ เข้าไปหาได้แล้วเจน นี่ครับท่านผู้ชม
คือท่านได้นิ่งมากเลย
ท่านเนี่ยเหมือนกำลังจำศีลนะครับ
อยู่ไม่ได้เลยนะครับน้ำมันไหลมาตลอดไหลมาได้เลย
เนี่ย เราก็ไม่รู้เราจะเอาอะไรไปถวายท่านนะครับเพราะว่า
ไม่อาจารย์ เดี๋ยวนี้ท่านฤาษีเขาไม่ไม่รับอะไร
อ๋อ
หรือว่าท่านฤาษีจะกินเจอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ปกติก็กินเจอยู่เลยนะแบบว่าแบบเวลาแบบ รับอะไรหรือว่าทำพิธีอะไรนะส่วนมากเขาจะเว้นการกินนะ
อ่าอ่า
ใช่ประมาณนี้นะ
ยิ่งใกล้กับวันพระใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ท่านไม่ขยับเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่เรามานั่งดูนะ แต่เราเนี่ยจะไม่ทักท่านนะครับเพราะว่า อ่าท่านทำสมาธิอยู่นะครับเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนท่านนะครับท่านผู้ชม ซึ่งจะไม่ดีเลยนะครับ
น้ำนะ อาจารย์เราจะไม่ส่งเสียงดังนะเราเขาจะดูเงียบๆนะพี่
ใช่ ท่านเนี่ยไม่ดิ้นเลยนะครับท่านผู้ชม แบบนิ่งมากเลยนะครับ
มันเป็นน้ำ อาจารย์ เราจะเอาของมาให้ท่านก็กลัวท่านว่านะ
ใช่ไง
แบบว่าเขากำลังอยู่ในช่วงที่แบบ ไม่อยากจะกินอะไรหรือว่าไม่อยากจะให้คนนะ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ท่านฤาษีก็เหมือนกับว่าจำศีลอยู่นะครับท่านผู้ชม ท่านจะไม่รับอะไรใดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ทางที่เราจะลงไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะไปได้หรือเปล่าเพราะน้ำเนี่ย เชี่ยวมากเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไหลแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็อยู่คนละฟากกับท่านนะครับท่านผู้ชม
ทุกสิ่ง เหมือน เหมือนท่านรู้ว่าเรามาหา
ก็น่าจะมีพวกบริวารของท่านอยู่ ล้อมรอบนะครับ แต่ว่า คือจะไม่ปรากฏตัวให้พวกเรานั้นได้เห็นนะครับท่านผู้ชม
เราได้มาถึงมาที่ดูนะที่ คือที่ดูเนี่ยก็แบบ นานๆจะออกมาจากป่านะครับหรือว่าจะมาใช้ชีวิตกับป่านานๆที ก็เลยมาเจอพระฤาษี นี้เลย ที่ท่านฤาษีท่านนี้เนี่ยเราก็ตามมาหลายครั้งแล้วนะแต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่รบกวนท่านนะเพราะว่าที่อยู่ของท่านเนี่ยกำลังเต็มไปด้วยน้ำเราเจอป่ามากมายเลยนะที่
เหมือนกับท่านจำศีลอยู่นะครับท่านผู้ชม ท่านจะไม่ดิ้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไม่รบกวนท่านแล้วมั้งเจ๊ เดี๋ยวเราจะไปรบกวนท่านแล้ววะ นี่ก็มีพวกต้นเถาวัลย์
ว่าเวลาที่ป่าเราเจอนั้น
ยักษ์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ก็สิ่งนี้
วันนี้ท่านไม่พูดไม่คุยกับเราเลยนะครับท่านผู้ชม ปกติท่านเนี่ยจะพูดจะคุยแล้วก็จะเตือนนะครับ แต่วันนี้คือท่านเนี่ย เงียบมากเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับว่ากำลังทำ พิธีหรือว่ากำลังนั่งสมาธิ อยู่นะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็นั่งอยู่ช่วงเวลานานแล้วนะครับ อืม เนี่ยท่านผู้ชมครับ นี่ผมกับเจนชัยก็จะต้องขอเดินทางตัวกลับก่อนนะครับเพราะว่า นี่ก็เป็นช่วงเวลาเย็นมากแล้วนะครับวันนี้ท่านไม่ พูดไม่เตือนเราเนี่ยมันก็ เป็นอีก อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ไม่รู้ว่าทำไมท่านเนี่ยวันนี้ไม่คุยแล้วก็ไม่เตือนเราเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะวันนี้ท่านอาจจะไม่อยากจะให้เรานะรบกวนท่านนะครับท่านผู้ชม ผมกับชายอารมณ์ดีเนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไป เพียงเท่านี้นะครับสำหรับในวันนี้เพราะว่า
รอ
เดี๋ยวเรานะจะเป็นการรบกวนท่านนะครับเดี๋ยวท่านจะทำสมาธิแล้วก็อาจจะเสร็จสมาธิก็ได้นะครับหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้จารย์สอนลุยแหลกด้วยนะครับท่านผู้ชม
นะ ว่าเรา เพราะว่า โอ้ เราจะรีบมานะครับพี่เพราะว่าเราเกรงใจท่านมากๆเลยนะจ้ะแล้วเรากลับดีกว่าเกรงใจท่านมากๆเลยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับพี่
ไป
ก็ท่านเนี่ยกำลังนั่งสมาธิ จริงจังมากๆเลยนะพี่